กะเพราไก่ครับ เมนูวันนี้ มีกะเพรา มีไก่นะครับ ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านเรานะครับผม ก็มีกระชาย พริกสด กระเทียมครับผม โอเคครับ เริ่มตำกันเลยครับผม ข่าครับ ข่าใส่ลงไป ตามด้วยกระชายครับผม
มาเลยเนาะ กระชายเนาะ ให้มันหอมเนาะ
ใส่กระชายลงไปครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันครับ ตำให้ละเอียดครับผม ก็เอาไก่คั่วก่อนนะครับผม คั่วไก่ให้สุกก่อนนะครับผม ผงนัวครับ ผงนัวลงไป น้ำตาล
เล็กน้อย
รสดีครับ ซอสปรุงรสนะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยหมด
น้ำมันหอยหมดครับผม แก้ว บ่มีก็บ่ต้องใส่ครับ พริกไทย ใส่น้ำนิดๆหน่อยครับผม อย่าให้มันแห้งครับผม ให้มันแฉะๆครับผม เป็นไก่ขั่วนะครับผม ครับกะเพราครับผม เอากะเพราลงไปเลยครับผม ลงกะเพราแล้วครับ
ประมาณนั้น อ่ะใส่ซอสเข้าไป
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับผม แล้วยายก็มาด้วยครับมื้อนี้ สวัสดีนะแม่
สวัสดีก่อน
<laughs> สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนเด้อแม่เด้อ แม่บ่สวัสดีครับ แม่อยากอายครับ <laughs> แม่ได้แต่ยิ้มครับ ก็จะมากินข้าวนำกันครับผม ข้าวแลงเนาะ ผัดเผ็ดไก่ครับผม คนน้อยก็บ่ได้มาหรอกครับ คนน้อยกินแล้ว
เค็มไหม
เกือบ
เกือบ ถ้าชิมมันจางอะ เผ็ด แต่มันเผ็ด
บ่ บ่เลย
สนับสนุนโดยสบู่เภสัชหอมไกลไปถึงข้างบ้าน ไหวค่ะ
เดี๋ยวไปหายาซะหน่อย
เราต้องไปยิงมันออกจากเกาะ แล่ทีซะ มันออรอหนา
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมนะครับผมที่ให้กำลังใจนะครับผมให้กับ Fang อินดี้ครับผม Fang อินดี้ก็มีอย่างตอบแทนนะครับผมนอกจากเข้ามาขอบคุณครับ ให้พอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ